การสร้างความเชื่อมั่นผ่านการกระทำที่ถูกต้อง ความมั่นใจสามารถสร้างขึ้นได้จริงหรือไม่จากการกระทำมากกว่าการคิดเพียงอย่างเดียวสำหรับพระภิกษุความมั่นใจที่แท้จริงจะเติบโตขึ้นเมื่อความคิดและการกระทำสอดคล้องกับค่านิยมภายในพระพุทธเจ้าตรัสไว้ว่าจิตใจคือทุกสิ่งทุกอย่างสิ่งที่คุณคิดว่าคุณจะเป็นแต่การกระทำที่ถูกต้องขั้นตอนเล็กๆที่สม่ำเสมอต่างหากที่จะทำให้การเปลี่ยนแปลงนี้มั่นคงยิ่งขึ้น พระสงฆ์เข้าใจว่าการรอให้เกิดความมั่นใจก่อนลงมือทำนั้นเป็นกับดักแทนที่จะทำเช่นนั้นพระสงฆ์จึงฝึกฝนความกล้าหาญด้วยการกระทำที่ตั้งใจและมีสติซึ่งสะท้อนถึงเจตนาที่ลึกซึ้งที่สุดของตนการเลือกแต่ละครั้งไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดก็ตามล้วนเสริมสร้างความเชื่อมั่นในตนเองและจุดมุ่งหมายของตน แนวทางนี้จะเปลี่ยนความมั่นใจให้กลายเป็นนิสัยไม่ใช่เรื่องของความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่แต่เป็นเรื่องของการแสดงความจริงใจและสม่ำเสมอมากกว่าเมื่อเวลาผ่านไปการกระทำอย่างมีสติเหล่านี้จะสร้างหลักฐานที่มั่นคงของความไว้วางใจในตัวเองที่ไม่ขึ้นอยู่กับการยืนยันจากภายนอกหรือความรู้สึกชั่วครั้งชั่วคราว ระบุการกระทำเล็กๆน้อยๆที่สอดคล้องกับคุณค่าที่คุณสามารถทำได้ในวันนี้เพื่อบรรลุเป้าหมายส่วนตัวอาจเป็นก้าวหนึ่งในการเรียนรู้การช่วยเหลือผู้อื่นหรือการกำหนดขอบเขตชื่นชมการกระทำนี้และสังเกตว่าการกระทำนี้ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจของคุณได้อย่างไรการกระทำที่ถูกต้องอย่างสม่ำเสมอจะสร้างความแข็งแกร่งภายในที่ยั่งยืนซึ่งจะเปลี่ยนความไม่มั่นใจในตนเองให้กลายเป็นพลังอำนาจ